หล่อซ้ายก็หล่อขวาพี่น้อง กี่รอ กี่ได้ <laughs> อียังนี่
กระเพาะไก่
โอ้พอไก่เออว่ะผมเสียไปพอไก่
จากหมูเหรอหัวหน้า
เออ
มาย่างกันต่อพี่น้องกับอีสานพาเลาะเนาะเจ้า ตลาดเครื่องบินพี่น้องของหลายหลายเสื้อผ้าก็หลายของกินก็หลายพี่น้อง เข้าไปเบิ่งนำกันจ้า
หล่อเครื่องบินพี่น้อง โอ้หล่อยังไงเลย มันเป็นหล่อหรือเป็นเป็นเบรกมันพี่น้องเนี่ย อันนี้นะที่เป็นขั้นบังคับมัน หกหล่อพี่น้องหกหน่วย ยี่ห้อเดียวกันก็หล่อรถยนต์พี่น้องกูดเยียร์ หกหล่อพี่น้อง วงทรงล่างมัน โอ้โหมันเป็นอย่างเนี่ย ยางไงเลยพี่น้อง โอ้มีหอนยี่ห้อ น้ำมันโอเคพี่น้องโอ้ย พูดนะ น่าจะเป็นกระบอกไฮดรอลิกพี่น้องมองเก็บเมียนมัน เห็นลูกปืนเลี้ยงสับอยู่ ใหญ่ๆเลยหล่อมัน <laughs> น็อตขันหล่อพี่น้อง สี่เก่าคูณสิบเก้า อาร์ยี่สิบสอง โอ้คุณหล่อข้างนึงอยู่คุณ หล่อซ้ายก็หล่อขวาพี่น้อง ตลาดมีเครื่องบินพร้อม ข้างในมัน มองเมียนรอมันพี่น้อง นี่มองนั่งพร้อม ขาขาดมัน
ฮัลโหล
เครื่องบินพี่น้อง
ครับอ่าไม่ทราบว่ายัง
ส่งวงเครื่องมันถึงขอไปแล้ว
อยู่ไหมครับในโซนคาเฟ่นะ เดี๋ยวลูกค้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ เอ่อเรามันจะติดขัดนะครับ วันนี้เป็นวัน
พ่อ
อาทิตย์ที่สองนะครับเราจะจัดระเบียบกันแล้วนะครับ
เอาโดนัทให้คุณตานะ
ขอพ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดนะครับที่จอดรถอยู่ทางเข้า
โดนัทเล็ก เนี่ย
เอาไปเลย
ทางเข้าลานจอดรถนะครับทั้งหมดนะครับ ร่วมมือกันนิดนึงช่วยขยับรถลงมาจอดในพื้นที่
โดนัทมินิ ชิ้นละห้าบาท
ลานจอดรถทั้งหมดเลยนะครับ
มีสี
อาราคอนโลนี่นะ
สีดำก็มี อะโวคาโด
เหรอ
ของชอบ
ฉันก็ว่าอานาอานาคอนโด
กินไหม
โอ้โหสีสันน่ากินมากเลย
กินไหม
ซื้อเนื้อหมูไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
โอ้สีสันสีสันสวยสร้างเงี้ย
อันนี้เคฟแล้วพ่อ
เหรอ
เคฟใบเตย
นี่คุณดาวมันกินนะ
กินอยู่ มันกินอยู่ตอนอยู่โรงเรียนมันก็ซื้อกิน
เป็นลูกปลาเลยแม่
อันนี้ ขนมไหมพ่อ
ขนมลูกปลา สามสิบห้าบาท
อันนี้ยังไม่เสร็จ
เสื้อผ้า
อันนี้เป็นเสื้อผ้า ส่วนข้างหลังนี่เสื้อผ้าหมดเลย
ฮัลโหล ครับ เอ่อขอขอแรงหน่อยครับปี ก็พี่ต๋องนะครับ
หวังเสื้อผ้า
สุรพลด้วยนะครับมานี่ตรงด้านหลังหน่อยนะครับ
โอ้โหรองเท้าที่สวยเลยแม่
ลูกชายฉันไม่อยู่ถ้าลูกชายฉันอยู่ฉันซื้อพ่อ
นะ
พ่อมันฉันไม่ซื้อแต่ลูกชายฉันซื้อ
<laughs> เก๋แล้วใส่ได้ก็ได้หรอก
พ่อหมอนข้างพ่อ หมอนข้าง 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 พ่อหอยยักษ์ หอยไม่หอยอันนั้นแน่เลยพ่อ หอยที่เธออยากกินน่ะ
อ๋อใหญ่อ๋อใหญ่ๆนะ
ใช่หอยหอยทาก
นี่นะตัวใหญ่นี่นะ
หอยทากทะเลใช่ปะ
ตัวนี้เป็นหอยโข่งใหญ่เลย
เออ
ใช่ไหม
โอ้โห
อายุมาก
อันนี้ต้องใส่ใส่ประตูอันนี้เท่าไหร่ครับ
เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลย
อันนี้เท่าไหร่นะ
อันนี้ สี่ร้อย บาทจ้า พิเศษวันนี้เปิดบิลปกติขายอยู่ ห้าร้อย เอาเปิดบิลเลย
โอ้โหหอยใหญ่มากพี่น้องเนี่ย
ครับผม อันนี้อยู่ ห้าร้อย
ข้างในก็สวยครับข้างใน
เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยเลยถ่ายทำให้น้องหน่อย
เข้าไปดูไหม
เออ ไปไปเข้าไปให้น้องหน่อยไป
เข้ามาดูข้างในครับพี่น้อง
เดินรอบเลย
โอ้โห สวยๆเลยพี่น้องเนี่ยหนองบอนนะครับแยกหนองบอนตลาดเครื่องบินเรือบิน <laughs> ดูที่เราแต่ละอันเนี่ยราคาจับต้องได้พี่น้องเนี่ย เต็มหมดเลยพี่น้อง เอามาเลยนะเนี่ยตลาดสนามบิน ใส่ประตูเนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเนี่ย นี่หลากหลายสีเลยพี่น้อง
ไอเชล
ปลาห้อยเชลเลยไหน นี่นะ ปลาห้อยเชลสีขาวก็มีพี่น้อง มีเสียงดังเลยนะ เนี่ยมีเสียงดังด้วยพี่น้อง
เรื่องไวเกินดูไม่ทัน
โอเค
ตาลายก็คนดู
หน้าตาไม่ ตุ๊กตาแม่ที่เขาฮิตกันไหม
ใช่
ตัวเนี้ยที่ฮิตกัน
ฉันไม่รู้มันเป็นอะไร
ตุ๊กตากำลังนิยมเลย
ทำไมเขาซื้อดีจัง
<laughs>
มันเป็นอะไร มันกินข้าวได้อะพ่อ
จริงๆเราไม่รู้เนี่ย
ถ้ากินข้าวได้ไม่ซื้อนะมันเปลือง
ตัวนี้ก็สวยอยู่นะ
ฮะ
สวยอยู่นะแม่
เขามาทำอะไร
ตัวนี้น่ารักเลยเนี่ย ท่านจุดามาต้องเลือกตัวนี้แน่เลย
เขาห้อยรถเหรอ นู่นพ่อของมันต้องตัวนู้น
ตัวใหญ่นะ
อืม นอนกึ่งดึงอยู่น่ะ ตัวเท่าไหร่ตัวใหญ่
ตัวเท่าไหร่ครับตัวใหญ่ ตัวสี่ร้อยเนี่ย ถ้าพูดถึงมามันเอาแน่เลย
ห้อยให้มันก็เอาเลยเนาะนี่พอโทรศัพท์ที่เธอหา โทรศัพท์
มันเปิดได้ไหมเนี่ย
บ้าเหรอเขาเอามาเป็นแบบ
อ๋อที่แต่ตกแต่งร้าน
สะสมไง
ตกแต่งตกแต่งร้านนะ
ใช่สะสม
ฉันจะไปขายบ้านนั่นแม่ ชอบจังวะ ทำสวยมากเลย หอมมากเลย อยากให้พี่น้องได้กลิ่นพี่น้องหอมมากเลย เห็นจริงเลยพี่น้อง หางหมูเฮ้ยตาหางหมูเลย
ฮะ
หางหมูอ่ะ
จะไปกินเหรอ จะเอาไปกินมื้ออื่นเหรอ
โอ้โหแล้ว
เอาบ่ เขาเฮ็ดให้แล้ว มื้ออื่นก็เปิดปุ๊บจำแจวเลย ไปต้องดูลักษณะเข้านะ
เจอบ้านแล้วพี่น้อง เจอบ้านไม่รู้เขาค่อยๆเข้าไปหรือเปล่า โอ้โหสวยมากเลยพี่น้อง เป็นบ้านเขาหรือเปล่า จะเจอข้อหาบุกรุก <laughs> บ้านสมัยใหม่ modern modern สวยมากเลยพี่น้อง มีที่จอดรถด้วยพี่น้อง ตรงนี้ เขามันยังไม่เสร็จ อื้อหือถ้ามีข้างบนด้วย
ของหนูดีราคาถูก
สี่หนึ่ง
ของเขา
สี่หนึ่ง
สีดำสวย
ใหญ่ไป
ถ้าไม่เอาก็ไปเอาอัน ผลประเดกเหมือนเดิม
เจอพี่ไก่นะ
ไปไหนอีกไหมเนี่ย
ยังไม่หมดไม่ใช่เหรออีกช่องหนึ่งเนี่ย
ไหนเขาน่าจะไปหมดแล้วนะ
หมดเลยเหรอ
ช่องไหนช่องสุดท้ายนั่นเหรอ
เออคนสุดท้าย
ไม่เห็นวางอะไรเลยนะ
ไม่มีเลย
ดูดูดิ
ไม่วางนะ
ไปไหมล่ะ
ไป มี
คาดการผิดพลาด
เคพี่แป๊บนึง เคเค ขอโทษนะไม่ไม่กินไป
ตลาดนัดเครื่องบิน ศุกร์เสาร์
พี่รอ พี่นาย <laughs> ยังนี่
กระเพาะไก่
โอ้พอไก่เออว่ะผมเสียไปพอไก่
จากหมูเหรอพ่อน่ะ
เออ
กระเพาะไก่
เอามา
ห่อหมก ยำแซ่บ
เราไปไหม
เข้าเธอเหรอ
เออราคาใกล้
หมู หมูป่าพ่อ หมูป่า
ขายไว้ สดใสยังไงยังไม่ได้แตกเลยเนี่ย
แต่
เออสมเปรี้ยวจ้าดเลยเนี่ย สลัด
สลัดสลัดโล
สลัดโลยังไงวะ
ห้าสิบบาท
จริงไหมคะวันนี้ร้อนเลยค่ะกลับบ้านพันนี้ได้แล้วค่ะพี่ จ้าวันที่ร้อยค่ะ ได้ลองไปจับ ได้ล็อกตรงนี้เองล็อก ล็อกไอ้เครื่องบินเมื่อวานหัวเครื่องบินตรงเนี้ย เป็นไอ้ไอ้อะไรอ่ะ
ขายให้เห็นหัวเครื่องบินเลยไหม
ไอ้ขนมปังวันเนี้ย
เห็นไหมหัวเครื่องบินไหม
เมื่อวานอยู่ตรงนั้น ขายได้ตรงหกร้อย
เออ
โอ้เยอะมาก
อันนี้ยำเหรอ
หมดแรง
ไม่ได้ยำครับหมาล่า
มาล่า เป็นบ้านพักไง ก็คือใครอยากจะนอนพักก็เหมือนรีสอร์ทอะไรพ่อ